สวัสดีค่ะทุกคน กับช่องรุ่งทิพย์ ชาแนล นะคะ ที่ก็เอาบรรยากาศ วัว กำลัง กินหญ้านะคะ เอามาฝากเด้อหลังจากที่ เกษตรกรชาวนาของเฮาแหละนะคะ เก็บเกี่ยว ผลผลิตแล้ว เก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิแล้วนะคะ เราก็ นำสัตว์เลี้ยง ลงทงลงทาคือเก่านะคะพี่น้องขา นะคะ แล้วทีนี้นะคะ รุ่งทิพย์ก็จะให้ดู อะไรนะคะ มันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลังอันนี้จะเป็นพันธุ์คุณเหลืองน้อยนะคะ จะเป็นพันธุ์คุณเหลืองน้อยนะคะเนาะอืม อ่า ต้นเพิ่นสิน้อยๆจ้าต้นเพิ่นสิน้อยเด้อแต่ว่า เพิ่นเป็นหัวดีอยู่นะคะอันนี้ มันสำปะหลัง บรรยากาศ อ่า ชนบทของเรานะคะ หลังจาก แบบว่า เฮาเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้วนะคะ นอกอ่าบ้านนอกบ้านนาของเรานะคะชนบทของเรานี่ นอกจากทำข้าวแล้ว ก็จะมี มันสำปะหลังนี่แหละค่ะที่ว่า อ่า บ้านเรา ได้ทำการปลูกนะคะ อันนี้คือพันธุ์คุณเหลืองน้อยเนาะเพิ่นสิเป็นหัวดีอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นสิเป็นหัวดีอยู่เด้อ มันพันธุ์นี้ถ้าถ้ามันสำปะหลังเป็นหัวดีบ่เป็นหัวดีมันบ่อยากแม่นบ่ค่ะก็ต้องเบิ่งเบิ่งดินนั่นล่ะค่ะเห็นบ่ เพิ่นสิเป็นห้อยนะคะเนาะอืมนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่รับชมนะคะ บรรยากาศแบบว่า บรรยากาศบ้านๆเฮาจริง ๆ เลยนะคะ เนาะทุ่งนาบ้านเฮาเลยนะคะ เอ่อเดี๋ยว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 จักหน่อยเนี่ย ฟางราบเรียบนะคะ ฟางราบเรียบนี่เนาะ ใกล้แล้วรุ่งทิพย์ก็ ถ้าวันไหนไม่ลมเนาะรุ่งทิพย์ก็จะมาหาคุณหลีดได้แล้วนะคะ เนี่ยเนาะเออ จะมาหาคุณหลีดว่าอ่าตอน ตอนกลางคืนจ้ะพี่น้องจ๋าเฮาก็สามารถมาหาคุณหลีดได้เลยนะคะ เพราะว่า ดูแล้วว่า คุณหลีด มีแล้วนะคะ เนาะเออ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศเชิญชมไปนำกันนะคะ บรรยากาศ เนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมพอกันแค่นี้นะคะลม วอยๆจ้ะลมวอยๆ